Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรา เอส ที Striker ในช่วงของ School of Football นะครับผม วันนี้มาพบกันใน อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนท่า Crossover กันนะครับผม ซึ่งเป็นท่าที่สามารถนำไปประยุกต์กับสกิลอื่นๆที่ผมสอนมา ยี่สิบหก อี พี ได้ทั้งหมดเลย ซึ่งท่าที่จะสอนวันนี้นั้นไม่ยากเลย และถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงแล้ว ไปชมกันเลยครับผม สเต็ปที่หนึ่ง ให้เราเดาะบอลตามปกติและพยายามหาจังหวะที่พร้อมที่สุดในการจะทำขั้นตอนต่อไป สเต็ปที่สอง ในขั้นตอนนี้ครับจะเป็นการไขว้ขาขึ้นมานะครับ ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดในการที่จะฝึกท่านี้นะครับ ก็คือใช้มือปล่อยบอลแล้วก็ไขว้ขาในการเดาะลูกฟุตบอลขึ้นมานะครับ สเต็ปที่สาม เทคนิคสำคัญก็คือขาข้างที่เราเดาะลูกฟุตบอลนั้นให้เป็นขาตรง และจะทำให้เรานั้นไขว้ขาได้ง่ายขึ้น และหากใครมีข้อสงสัยหรือยังไม่เข้าใจและยังทำไม่ได้ก็สามารถหยุดคลิปแล้วก็ดูแล้วก็ฝึกทำไปด้วยได้นะครับผม ซึ่งจะทำให้เรานั้นเรียนรู้และทำได้เร็วขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ยี่สิบหก อี พี ที่ผ่านมาทำกันได้ครบทุกสกิลหรือยังครับ ถ้าอยากให้เราสอนทักษะฟุตบอลอะไรหรือทักษะฟุตบอลแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม